นะคะ
ทุกคนอันนี้อันถึงทูทูดับเบิกแล้วดับเบิกแล้วนะ
นะ ใช่ไม่เยอะแบบเป็นแมวเรา
สวยมากค่ะ
เรามามีแต่กางเต็นท์น่ะ
ห้องพักเราจะอยู่ตรงนั้นนะคะ
บ้านที่แบบไฮโซมีไม่กี่หลังอ่ะมันอยู่ตรงนี้
นี่เลยตรงนี้เลย ห้องพักเราค่ะ
เต็มเลย
สวยมาก
แต่มันก็รอรอ
สวยมากเลย เดี๋ยวไปดูตอนกลางคืนว่าเราจะได้กินหมูกระทะเปล่าไม่รู้ อันนี้แม่ห้องพักหนูอยู่ตรงนี้ปะ
ยังยังไม่ถึงค่ะลูกนะคะเรากำลังขึ้นทางขึ้นภูทับเบิกแล้วค่ะสวยนะคะ
มองไม่เบาเลย
ตอนนี้ หลับไปแล้วจ้า เดี๋ยวมามีรีวิวให้ก่อนนะ เริ่มทางขึ้นโค้งแล้วค่ะ นี
ตื่น่แล้วอ่ะ
ตื่นแล้วเหรอคะทำไมอะจ๊ะ
ไม่แต่ไม่ได้ตัวขนาดนั้นแต่หมายถึงว่ามันเดียว
แม่รอรอ
มันหวิวอ่ะ เออ
วิวจะสวยมากเลยนะเนี่ย
ได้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  โอ
นี่นะครับ
้
โอ้ยได้ไหมพ่อ
ได้ เชื่อมั่นเด็
นี่
เอายัง
เอาไปเลย
อย่าเปิดกระจกดิมันน่ากลัว
นี่แหละตอนนั้นเราแม่
ปิดแอร์ก่อนนะ
ตอนนั้น
ปิด
ใช้
แม่แม่
ปิดปิด
ใช้ใช้ใช้เกียร์
แม่แม่เอาขับลงมาแบบนี้แหละเนี่ยตอนนี้แม่เอาขับลงมาอย่างเงี้ยก็ แม่นี่ก็เก่งนะก็
โหเก่งนะ
พาลูกมา
ถ้ามาทางนี้เก่งแล้ว
เออพี่ก็มาอย่างเงี้ย
ไอ้มานะนะ
เออมานะอุ้ยตอนนั้นมานะป้ายแดงโอ้โหฟิต
เออโอ้ยมา ฟิตฟิตใช่ไหมมานะฟิต
ฟิตปังเลย
นี่ไงเรานอนโดมอย่างนี้
ไหน
โดมข้างล่าง
นี่เหรอ
พี่พี่มองทางก่อน พี่มองทาง
เออเออมองทางก่อนมองทาง
ไม่เราจะไปจอด
ลุง
ไหนคะใส่ลุงไหนชี้สิลูก
ใจมันเดี๋ยวมันจะหายไปนะถ้าเราชี้อ่ะมันตกใจนะ
มาชี้ตรงนี้ ไหนไม่ ไม่ตกใจหรอกไหนมุมตัดชี้สิลูก หันหน้ามา
ค่ะวันนี้เราอยู่ที่รีสอร์ทของเราแล้วนะคะเราไปเข้าไปกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราจะพาทัวร์ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเปิดไฟให้ดู นี่ค่ะห้องน้ำแบบนี้เลย
โอเค
ต่อไปนะคะเราจะไปดูห้องนอนกันนะคะแต่ห้องทำอาหารนะก็ต้อง ต้มมาม่ากินเอา
ถอดรองเท้าเลยค่ะ
นี่นะคะเป็นอันนี้ใครเปิดไม่รู้
ให้ใครนอน
ให้กันนะ แล้วก็อันนี้เขาจะให้เก็บของใช่ไหม
อ่ะ
เพราะว่าด้วยความที่จัดเป็นระเบียบได้
เอาของเข้าไป
ของเข้าไปเลย
งั้นเราลองไปชมวิวกันหน่อยไหมคะ ก่อนที่จะจัดของ
ได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องจัดก่อนนะเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าค่ะ
อ่ะ ไหนลองขึ้นไปสิคะ โอ้ สูงนะคะเนี่ย
นี่นะคะ พี่ใบเตยไปทำอะไรที่ตรงนั้นอ่ะ
โอ้มีรุ้งด้วยค่ะ
พี่ใบเตย
มุมตัด
โอเคใส่ลุงเลยค่ะเพื่อนๆสวยมากๆเลยค่ะ อยู่โน่นน่ะ
โอเค ไปเลยค่ะ รีวิวได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นห้องพักนะก็สวยอยู่นะคะ
ใครพักห้องนู้น
อันนี้เป็นพี่ย่าของเราค่ะ
อ่า ลงไปข้างล่างค่ะ
ไปหาพี่ย่าดีกว่า
ค่อยๆลงนะคะ
หนูไปหาพี่ใบเตยได้ไหม
ได้สิลูก เดี๋ยวเราจะไปที่ลุงติ่งลุงหนิงกลางเต็นท์กันใช่ไหมคะ นี่นะคะ ค่อยๆเดินนะลูก นี่ห้องของเราแล้วเราก็มีเตียงเสริมอ๋อมีอ่าง แต่คงจะไม่อาบนะคะ ว้าวเป็นเต็นท์ของคุณลุง Ipman&Mumtas ค่ะ สุดผาหัวสิงเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ว้าว สวยมากเลยค่ะ เอายิปมันอ่ะ
มันจะได้นั่งได้ มันอยู่คาเฟ่เปล่า
หรออุ้ยสวยรีวิวลูกรีวิว
เอามันมีแค่นี้นี่ไม่ใช่เหรอพาส่งให้เจ้าแล้วนะลูก
อันนี้เป็นเต็นท์แล้วก็
โอเค
เมื่อกี้มาส่งให้พา
จะเปิดสิ
เปิดซิปยังไม่ต้องเปิดหรอกลูก
เดี๋ยวเต็นท์เขา
เฮ้ยเดี๋ยวฝุ่นเข้าค่ะ
เดี๋ยวฝุ่นเข้าค่ะ
เดี๋ยวเต็นท์เขาเลอะ
เห็นไหมทำไมถึงเรียกว่าผาหัวสิง
อ่า
ดูตรงนั้นซิที่มือชี้
นั่นไง
นี่ไง
ตรงไหนคะ
นี่ไงนั่นไงเห็นไหม
น่าเห็นไหม
ไหนคะ
เหมือนหัวหน้าสิงโตไหม
นี่ไงหน้าสิงโต
อ๋อ ตรงไหนคะชี้สิลูก
นี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่
อ๋อตรงนี้นี่คือหัวสิงโตตรงนี้ใช่ไหมคะ
มันมาอันนี้เป็นจมูกสีดำๆอ่ะ
ใช่ใช
อ๋
่
จมูกมันน่ะเห็นไหม
อ
จมูกมันเห็นไหม
จมูก
เห็น
โอเค
จมูกสีดำๆ
เดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปดูผาคิงคอง
มีเหรอคะลุง
มีค่ะผาคิง
นี่
ฮะ
คองอยู่ที่น้ำหนาว
หลอกเด็กหรือเปล่าคะ
ใช่
ผาคิงคองมีผาคิงคองแล้วนะ
ผาคิงคองอยู่ที่น้ำหนาวปูจริงๆ
ขอนางแบบก่อน ขอนางแบบถ่ายก่อน
คือแบบ มองแล้วเห็นเป็นคิงคองเลย
หน้าหน้ามันหัวคิงคองเลย
หน้าเป็นหัวคิงคองเลย
นี่นะคะ ผู้ร่วมทริปนะคะ
มานางแบบมาแล้ว
สายกลางเต็นท์
นั่งรอ
แล้วเราก็จะมีเด้ง เด้ง
เอาแล้วนางแบบรอแล้วเนี่ย
เด้ง ตัดนะมาถึงแล้วนะคะ
มาดาม
เออ
มาดามป้าอ๋อย
พี่ทีอร่อยวะ
เมาเปล่าเนี่ย เมาเปล่าเราเนี่ย
บริมา
เฮ้ย พูดเหมือนคนเมาเลยนะ
โอเค
อ้าวยืนเดิน
ล้าง ล้างมือหน่อย
โอ้โหหนาวแล้วนะเริ่มเย็นนะ
คุณลุงทำอะไรลูก
เดี๋ยวนะ
กลาง
ไปต้อนรับปริญญา
หวาน
กลางฟูก หมอกมาหมดเลยนะคะ โอ
หนูขออาบ้น้ำแบบอ่างได้ไหม
แม่เปิดเปิด
อ่างเดี๋ยวอาบพรุ่งนี้ลูกอ่างอาบพรุ่งนี้
เปิดรถหน่อยเฮ้ยไม่ให้เปิดบ้านหน่อย
เดี๋ยวแม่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 ถ่ายส่งให้อาม่าดูมาลูกโอ้ดูหมอก
หนู หนูจะจัดตรงนี้
พอแล้วพอแล้วไม่ต้อง
นะ
เราลงไปแล้ว
นะ เดี๋ยวจะให้ยิบมันถ่ายคู่กับ
อ่ะอ่ะอ่ะไปลงไป
ยิบมันต้องถอดรองเท้าด้วยนะ
ทำได้เหรอ
ได้
พี่กังวลอ่ะ
ไม่ต้องกังวล มันขนาดพี่ไตตันยังขึ้นได้เลย
เมื่อกี้พี่ขึ้นเหรอ
ใช่
ไปได้ไปได้ลูกไปเลย
ถ้าเราตกขึ้นมาล่ะไม่เป็นไร
ไม่ตกไม่ตกมีที่รองอยู่ลูก
ไปอีก
อ่ะกอดคอกันหน่อยสิคะ กอดคอ หันหน้ามา ว้าวเป็นไง
สวยมากเลย
ว้าว ไปเลยงั้นเราไปเต้นของเรากัน
เล่นกัน
ไปกันเลย
เป็นของลุงเรา
เล้งของลุงล่ะ มาแล้วเต็นท์เรา ว้า ว
ลมมันลงไม่เคยชิน
นี่ค่ะแม่ครัวของเรา
ไม่เคยชินเลย
อ่าอยากกินหมูกระทะ
หมูกระทะ
อือหือเป็นไงลูกอืม
ไง อืม
อ่าโอเค
อร่อย
อยากกินหมูกระทะ
อ่ะ
อยากกินหมูกระทะเย้
เก่งมาก
มาม่าเดี๋ยวป้าทำให้ใครเอามาม่ามั่งตัดโจ๊ก
เอ
เพราะว่ามันร้อนน้ำร้อนไม่เป็นไรหรอกผู้ใหญ่
อ่า เงยหน้าขึ้นมา
อร่อยไหมอร่อยไหม
โอเคนั่นแหละ
อันนี้ถ้วยที่สองแล้วเนี่ยยิมัน
สุด
อ่า
โอ้
ดี
โอ้โอ้โอ้ระวังระวังลูกระวังลูก
มันจะดูดิ้งด่างมันจะดูดิ้งด่าง
อร่อยไหม
ดูดิ้งด่าง
ที่จะเจอตัวเดเรมอนด้วย
อร่อย
กัดลม
โชว์อีกไหม
อ่าตัดตัดอ่าตัด
bye bye กล้อง bye bye เยี่ยมมัน bye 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 bye
อันนี้นะคะเด็กๆก็กำลังจะไปหาดูดวงดาวค่ะ
อันนี้เอาไว้
ต้องปิดไฟถึงจะเห็นดาวนะ
อะไรวะ
มุมตัด
เดี๋ยวเสื้อ
บ๊ายบาย
ตัวก็ไปเอาธุระใช่ใช่
แล้วมันเป็นแบรนด์แบรนด์มาร์กหน้าด้วยบานโนบากิ ไม่ใช่แบรนด์มันคือแบรนด์ที่มาร์กหน้า
เดี๋ยวพ่อจะไปเกาหลีนี่ว่ะ
นี่คือหมอกโอ้ยเราจะกำลังจะพาเด็กๆกลับที่พักหมอกเต็มไปหมดเลย
เราไปเรามาเต็นท์นะคะ เรามาเต็นท์ของคุณลุง
คนเต้นคนลุงนะแล้วเราจะไปนอนที่พักเราใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ เราจะไปนอนรีสอร์ทมาดูกันว่ารีสอร์ทเราจะเป็นยังไงกัน
ว้าย ดูสิหมอกเต็มไปหมดเลย
หนาวมากเลยอ่ะ
หนาวมากเลยใช่ไหมคะ
หนาวมาก
พี่เจอกันพรุ่งนี้
ไปเลยว้าว
ไม่ปลาไก่มา
หยิบมากเลยอ่ะ
นี่นะคะเด็กๆก็ไปกับคุณพ่อเขานะคะ ดูทางนะคะดูทางนะคะเด็กๆเฮ้ยระวังลื่นนะระวังลื่นนะ ระวังลื่นลูกอุ้ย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  ยิ้มมานำทางยิ้มมานำทาง
โอ้ยมีคนนำทางด้วย
ว้า
ลุงหนิงนี่ลุงหนิงลำพา
อะ
ลุงหนิงนำทาง
ลูกหนิงตามมา
บายบาย
เอ้าลุงหนิงมาเฮ้ยลุงหนิงช่วยชีวิต
ลุงหนิงยืดชีวิต
ช่วยชีวิตเรา
โอ้ยหมอกแบบว่าสุดๆเลยอ่ะ ค่อยๆเดินนะยิ้มมาลองลื่นลูก
ขยะไว้ตรงไหนอะครับ อ๋อไว้ข้างบนอ่ะพี่ตรงนี้นะ อ๋อโอเคโอเคโอเคไป
พอรถขยะจะมาเก็บรถขยะจะมาเก็บ
โอ้ยหนาวมากยิ้มมันค่อยๆเดินนะลูก ยิ้มมันค่อยๆเดินยิ้มมันไม่วิ่งลูกไม่วิ่ง ค่อยๆเดินลูก
ระวังนะเราถึงแล้ว
ถึงล่าบ้านเรา รถเราถึงล่าบ้านเรา ถึงแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะถึงแล้วค่ะ
เยือกเย็น
ยังไงเยือกเย็นเหรอ เยือกเย็น
อยากเดิน
เยือกเย็นจริงๆ เย็นเยือกเย็นเยือก
แล้วต่อไวไฟ ให้เด็กๆนะ
ฮัลโหลพี่ไตเติ้ลไหนเยี่ยมชมดิ
ไตเติ้ลแทงไตเติ้ลไตเติ้ลแทง
พี่ใจเต้น
ฮัลโหล
พี่ใบ
ฮัลโหล ฮัลโหล
พี่ใบเต
ไปเลยค่ะเด็กๆเข้าบ้านค่ะ
หาโคตร อันนี้เหรอบ้านเรา
เราเอารองเท้าไปจอดไว้ในร่มลูกมันโดนละออง
นี่นี่จอดตรงนี้
ไม่ไม่จอดในร่มในร่มในร่มใต้หลังคาใต้หลังคา
ไม่เอาไม่เอา อ๋อได้ครับ
ใต้หลังคาลูกไป
นี่เหรอ
yes
ตรงนี้ใช่ไหม
yeah เอารองเท้าจอดไว้นี่ลูก
ที่ไหน
ว้าว อุ้ยไฟโซลาร์เซลล์ดูสิดิสโก้เลยอ่ะ
ตื้อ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 
ใช่ เป็นไงอุ่นหรือยัง
ดีขึ้น
หลับปุ๋ยเลย
หูหนาวแค่ขาตอนนี้
Good morning ค่ะ เป็นไงบ้างคะ คืนแรก
ว้าวสวยมาก
โอเคเลย โอ้ย ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรเลยนะคะทุกคน เพราะว่า หมอกเยอะมาก ใช่ไหมคะ
แต่เราจะกลับบ้านตอนไหนนะพรุ่งนี้เหรอ
จ้ะโอ้ยนี่นะคะ ลูกสาวคนกาแฟให้หม่ามีตอนเช้า ให้หม่ามีกินก่อนระหว่างรออาหารเช้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม เสร็จแล้วยังคะ
เสร็จแล้วค่ะไม่มีสีขาวแล้ว
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ คุณพ่อทำให้หนู จริงๆเรามีอาหารเช้ากันนะคะ แต่เขาจะมาเสิร์ฟตอนเจ็ดโมงเด็กอยากกินมาม่าค่ะ
ก็เจ็ด
กินไก่กินไก่ได้ไหม
เดี๋ยวป้าไปล้างมืออย่างนู้นดีกว่า
โอเค
โอเค
ค่ะไปจับมันได้เลยนะ
เหรอ นี่ไงดวงอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วลูก ถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วเหรอหมอกก็จะแบบสลาย ค่อยสลายจางไปค่ะมุมตัด
อืม
อ้าวหายไปอีกแล้ว หายไปแล้ว <laughs> หายไปแล้วเพราะหมอกหมอกอาหารเช้านะคะ
อ้าว
จะมีโจ๊กด้วยนะคะ ไข่เจียว ไส้กรอก ข้าวต้ม โอเค แล้วเห็นวิวแล้วตะโกนออกไปว่า
วิวสาร
โอ้ เห็นพระอาทิตย์แล้วเด็กๆ แล้วพูดพร้อมกันว่า
วิวสาร